พิธีอัญเชิญ สรีระสังขาร ของหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล วัดเทพนิมิตสุดเขตแดนสยาม ในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะไปบรรจุณ ที่ประชุมเพลิงนกหัสดี ทางด้านใต้ ติดกับฐานเจดีย์ ติดกับฐานพระเจดีย์ นี่คือพิธีการของล้านนา
รับหัวข้อมูลหน่อยแล้วพี่เจแล้วก็หนีเราใช่ไหม ไม่เขาบอกรอเจนสบายเราเลยส่งข้อมูลมา อากาศหายอยู่ มาดูมาแล้วกำลังลงมาใช่
อืม ไม่ได้ไม่ได้มุมหามุมถ่าย <laughs> ครับ จะมีบริขารของหลวงปู่ ขึ้น บนที่ เขาเรียกคานคานหาม ก็ มี หุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ ไพบูลย์สุมังคโล เป็นหุ่นขี้ผึ้ง รูปเหมือน รูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งนะ อืม <coughs> อ่า แล้วก็มี อ่ารูป รูปสุนัขคือปีจอหลวงปู่ หลวงปู่ ไพบูลย์ท่านเกิด ในปีจอจะมี อ่ารูปปั้นสุนัข อ่ามีเทวดาเยอะแยะนะที่ทรง ที่อัญเชิญหลวงปู่ อืม มีพระสงฆ์และแม่ชีมาร่วม ขบวนอัญเชิญสรีระสังขารของหลวงปู่ นี่คือคาน คานหามหรือ คานหาม คานหามสรีระลงศพ ของหลวงปู่ ต้องใช้ ทหาร สามสิบสองนาย ในการเคลื่อนสรีระสังขารขององค์หลวงปู่ครับ แล้วก็มีพระสงฆ์มากมายครับมา ทั่วสารทิศ มา ร่วมส่งหลวงปู่ลงไปบรรจุณ เมรุ ที่ประชุมเพลิง นี่จะเป็นมุมโค้งของ อ่า จะเป็นเป็นเป็นมุมโค้งลง นี่คือที่เคลื่อนพระ เคลื่อนสรีระสังขารของหลวงปู่ไพบูลย์ จุดแห่งที่สอง ถึงเจดีย์แล้วกำลัง จะไปณที่ <coughs> เมรุ อืม จุดแห่งที่สอง อืม นี่จุดนี้วิวทัศน์งามอยู่จุดจุดนี่ จุดทั้งขึ้นมานะช่วงขึ้นขาขึ้น ขาขึ้นมาฐานพระเจดีย์ อืม
ไปอยู่ที่ดีกว่า
ฮะไปไหมอ่า
ไปถึง
โอ้ยมันสิตก
บ่ตกอยู่ถึงมุมมันมันนี่มันโล่งนี่
นี่ตกอยู่ไป อ่า อืม หุ่นรูปปั้นเหมือนขององค์หลวงปู่ไพบูลย์ สุมังคโล กำลังเคลื่อนมาที่ อ่าลานพระเมรุ มีทั้งเทวดา แล้วก็ภูมิเจ้าที่มาส่ง สรีระสังขารองค์ขององค์หลวงปู่ คือโลงศพขององค์หลวงปู่ เคลื่อนสรีระสังขาร พระเมรุ พระเมรุที่บรรจุ สรีระสังขารขององค์หลวงปู่ ไพบูลย์ สุมังคโล ทำพิธีเวียนสามรอบ แล้วค่อย บรรจุ สรีระสังขารใน ที่เมรุประชุมเพลิง
อาจจะมา มันจะชนกันโยมเดี๋ยวจะชนกัน
เดี๋ยวผมให้ยืนเป็นเพื่อนก็ได้มา
แต่งามๆเลย
ครับ
แต่งาม
อ่ะมาแต่เมืองเหิงอ่ะ
ๆหือ
มาแต่เมืองเหิง
งามเช้าวันนี้น่ะ
ฮะ
นี่ประมาณบ่ายสองนี่แหละ
อ๋อ
ไปเห็นกันมือละดู
อ่า
เออไปเยอะหน่อยไงนี่
อ้าวบ่บ่ไปงานหลวงครูบาบุญชุ่มบ่ ครูบาบุญชุ่มนะ
บ่บ่บ่ได้ไป
คือบ่ไป
ไปงานหลวงปู่ทองนี่เนี่ย
อ๋อหลวงพ่อปกครอง
มาพักกันนี่แหละไม่ไป
อ่าอ่าอ่าได้ซอยงานเพิ่นอยู่บ่หลวงปู่ปกครองน่ะ
แต่พอได้ช่วยอยู่
อ่า
ช่วยงานเปิ้น มานี่นี่ว่าใกล้ช่วยงานเปิ้นนั่นน่ะยังได้จดชื่อนะมาถึงมาเช้า
อืม
พักอยู่ไหนฮั่น
พักอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
เออที่เดียวกันนะ
ข้างบน ฮะ
ที่เดียวกันนั่น
อ่าอ่าอ่า
ละถ่ายกันเยอะขนาดละ นึกว่าไปไหนหายไปไหนเหียไปเห็นตอบอันนี่นอกป่วยเหียแล้วก็ไอ้
เฟซก็คือยังบ่ทักมาเฟซก็ได้ คือบ่เห็นเฟซเฟซทักมา
ก็ไปเห็นดูไปเห็นตอบเนี่ยสักอย่างนี่บ่
อ่า
ร่างป่วยเหียก็ไอ้
กล้องเขาคือชัดแต่ว่ากล้องนี่หยังวะ
ไปสามรอบ
กล้องเขาชัดดีเด้
ไปสามรอบ
โอ้ความคมชัดของกล้อง
วิดีโอก็มีรูปก็มีถ่ายกันละ
อันนี้กล้องบ่ชัดนี่กล้อง
แล้วนี่ไปไหนต่อ
จากนี่บ่
มันมีโครงการกันเนาะ
มีมีอยู่มีอยู่โครงการมีอยู่
ว่าจะไป ปูจันทา ปูจันทาว่ะ
บ่
ไปว่ะ
จะเข้าจันทบุรีเลย
นะ
จะเข้าจันทบุรี
อ๋อ
เดือนหนึ่งวะนะจันทบุรีอ่ะ
ปูบุญทรงอ่ะ
อ่าปู่บุญทรงเดือนหนึ่งเต็มๆละ แต่ว่าจะไปพักอยู่ที่แม่สายก่อนนะ
อืม
ไปพักเล่นสัก
อ๋อที่ที่เราไปนั่นน่ะ
สักระยะ ฮะ
ที่เราไปน่ะ
เออนั่นแหละวัดวัดถ้ำผาจมอ่ะ
ถ้าผาจมนั่นน่ะไว้เราไปเหมือนกันนะท่านเนาะ
อ่าไปพัก ฮะ
ไว้เราไปเหมือนกันนะไปเนาะเดี๋ยวไปให้คน
อ่า
ไปน้ำกันนี่แล้ว
ไปพักเล่นถ้ำผาจมแล้ววันที่ สักเอ่อ
วันที่เจ็ดวันที่ยี่สิบ
ประมาณ ยี่อ่ายี่ยี่แปดยี่เก้ามกราค่อยเดินทาง
อืม
ยี่แปดมกรามกรานี่เดินทางไปหลวงปู่หลวงปู่บุญส่ง
อืม เดือนหน้า
อ่าเดือนหน้า
เดือนหน้า ลงชื่อช่วยงานบ่ไม่ช่วยงานบ่
เออลงช่วยช่วยงานนี่แล้วล่ะ
เออ
ช่วยงานแผนกขยะเนี่ย
เออเก็บขยะกัน
อ่า
ส่งเส้นไปล่ะ
ฮะ
ส่งชื่อไปล่ะ
ลงไปแล้วลงแต่มาถึงถึงวันแรกนะ
อ๋อผมนี่ก็มาเนี่ยกำลังหาลงอยู่นี่ ลงเพื่อนลงก็
อืม
แม่นได้หรือไม่ ที่รูปล่ำเรือน่ะลงช่วยกันตอนนั้น
อืม
สิบกว่านะครับ
อ่าสิบแปดแล้ว สิบแปดแล้ว
พระอาจารย์หยังลงส่ง
ฮะ
คือพระอาจารย์หยัง
ใคร
คือทรงเส้น
ฮะ
อาจารย์หยังที่คุณรับ
โอ้
รับหน้าที่อ่ะ ท่านมหา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกัน
มหา
ตอนนี้คุยบ่รู้เรื่องแล้วตอนนี้
น่าไปซีนมาเลย
ฮะ
ซีนน่าไปซีนแล้ว
อ่า
มันเปลี่ยนแล้วรถนี้ คือคือจะดิ้ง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 อยู่
เวียนครบสามรอบแล้ว อัญเชิญ สรีระสังขารหลวงปู่ขึ้นองค์พระเมรุ จะมีการประชุมเพลิงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เก็บอัฐิวันที่ ยี่สิบ มกราคม อ่า อ่า อ่าเป็นอันเสร็จพิธีในการ อ่าเคลื่อนสรีระ ขององค์หลวงปู่ อ่าเสร็จ จบไปเพียงแค่นี้ครับ